ปอมีอยู่
แม่น ฝากกดไลก์ กดแชร์นะเจ้า กดติดตามนะเจ้า
นี่สองเฮาพาเลาะเนาะ
แม่น แล้วก็คลิปต่อไปเนาะ เป๋นคลิปเก็บรถด่วนนะเจ้า
แม่นละ ต่อจากคลิปนี้เลยเนาะ
แม่น เพราะว่าในระหว่างทางตี้เฮาไปเซาะเห็ดเนาะ
แม่น แล้วเฮาไป เจ้า ปะเลย
แม่น
ปะรถด่วนเนาะ
แม่น ระหว่างทางมาเซาะเห็ดนะเจ้า เฮาปะอันนี้แหมแล้ว โอ้ แก่แล้วนะเจ้า อ่ะ บ่ได้เอากอกใส่มานะเจ้า โอ้ บอกใหญ่ขนาดเนาะ <laughs> บอกใส่รถด่วนใหญ่ขนาดเจ้า
รถด่วนมีนักบ่นักบ่ฮู้
<laughs>
มันต้องปอกอีกเนาะ
แม่น
มันเฮากำมันจะมื่น
เดี๋ยวจะเก็บก่อนเนาะ ตั๋วใหญ่ๆ เลยเนาะ เนาะ
ใหญ่ขนาดนั้น
แก่ขนาดนั้นเจ้า
อ้วนเลย นี่ เก็บใส่นี่เลยเนาะ
ใส่บอกเนาะ มันจะมีทุกบอกก่อเนาะ เดี๋ยวเฮามาผ่อกั๋นนะเจ้า แต่ตั๋วมันใหญ่มาก
โอ้
ไก่ขนาดเนาะ
ถุงมือก็บ่ได้ใส่
โอ้ ใหญ่ๆ เลยนะ เวลาเฮาบ่ได้ตั้งใจ๋มาซ่อมจั้งปะเนาะ
<laughs> อาหารมันก็เลยเอานะ
แม่น นี่นะเจ้า อยู่ในบอกเนาะ มีก่อ มีอยู่มันก่อ
มีอยู่
จะอยู่ในอี้นะเจ้า
โอ้ย ไก่ เข้าไปปุ้นละ นี่
เยียะแฮงก็บ่ได้นะเจ้า มันจะต๋ายเนาะ ต้องระวังไม้บาดมือตวยนะตำเนาะ
แม่นละ
ว่าไม้มันแก่แล้วนะเจ้า มันก็จะบาดมือเนาะ นะฮะ ทำตวง ไม้มันแก่ มันถากยากเนาะ มีหลายตั๋วอยู่เนาะ
มีอยู่ อันนี้ก็เอาไป
โอ้ อันนี้หนักนะเจ้า
นี่ นี่ ก็คลิป 3 นาที คลิปหยังก็ว่าไปได้ คลิปเป๋นหยัง
ยุงก็นักเนาะ ต๋ามเจอแหมนึ่งบอกนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะฟันลงมากั๋นเนาะ ยังบ่เจอเตื้อเนาะ
น่าจะมีโบนปู้นนะ
โบนปู้นนะเจ้า ป๋ายมันมีโบนปู้นนะ
ค่อยๆ ฟันลงมา ให้มันกดลงมากั๋นเนาะ มันไกล เดี๋ยวเราไกลลง
มาดูว่าเฮาจะปะก่อนะเจ้า มีฮูเนาะ มีฮูขึ้นไปเนาะ เจ้า
นี่
เฮาก็จะผ่อว่ามันมีฮูเนี่ยนะเจ้า
นี่มันเป๋นฮู
เป๋นฮูอย่างอี้นะเจ้า
มันกิ๋นขึ้นไปเนาะ
แม่น
เจอแล้ว
ไปแล้วกะ
แปะสองสามตั๋วอยู่
ตั๋วน้อยกว่าตะกี้เนาะ
เป๋นไงอยู่เหรอ เออ แปะ ตั๋วนั้นมันอยู่ลุ่ม มันกิ๋นบ่ตันเปิ้นไง เริ่ม
เก็บใส่บอกแบบนี้มันจะบ่ต๋ายเนาะ
เนี่ยละ เหมือนตี้มันอยู่เนี่ยไง
นี่นะเจ้า มันอยู่ไหนฮะนะ
แต่อันนี้บ่ค่อยใหญ่เหมือนตะกี้เนาะ
แม่น
น้อยกว่าตะกี้หน่อย
นี่เจ้า ใส่บอกแบบนี้เนาะ โอ้ อันนี้อยู่อี้นะเจ้านะ
นี่นะ ตกแล้ว
ค่อนอี้เลยเนาะ นะ เต็มเลยนะเจ้า เล่มนี้หนักเนาะ แต่ตั๋วบ่ค่อยใหญ่เต้าใดเนาะ แต่ก็ได้อยู่เนาะ
บ่ฮู้มันจะมีอยู่ก่อตางบนเนาะ กำแฮงก็บ่ได้
กำแฮงเดี๋ยวถ้าต๋ายเดี๋ยวเฮาลวกมามันจะเป๋นสีดำนะเจ้า มันจะบ่ขาวเนาะ
บ่เลี้ยง มีสำนัก
<laughs> นี่นะเจ้าเนาะ
อะหยังเนี่ย เอ้า ไม้หนีบ
ต๋ายแล้วนะ
มันฮูมันน้อยไปหน่อย เดี๋ยวก่อน แป๊บนึง
เหมาะแต๊ๆ นะเจ้า
ระหว่างทางกลับบ้านนะเจ้า โห น้องเอกับน้องตามปะลิงเจ้า ฝูงลิงเต็มเลยเจ้า มีอยู่กั๋นเป๋น 10 กว่าตั๋วเลยเนาะ ถ่ายอี้อาจจะบ่เห็นนะเจ้า ดูนะเจ้า ฝากกดไลก์นะเจ้า กดแชร์เนาะ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะเจ้า เพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆ ตี้น้องเอกับน้องตามได้ลงหื้อ FC ดูนะเจ้า แล้วเจอกั๋นใหม่ในคลิปหน้าเจ้า สำหรับวันนี้ขอตั๋วลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า